กันในช่วงนี้นะครับกับเรื่องของ
ค่ะ อ่าปูมาค่ะ
กิจกรรม กิจกรรมที่มีการเขาเรียกซี
ปล่อย
เอส อาร์ นะฮะ
อ่าค่ะค่ะก็ทางบริษัท ซีพีแรมนะคะรวมกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะปล่อยพันธุ์ปูมาลงสู่ทะเลเกาะแซดค่ะทำต่อเนื่องกันมาแล้วสิบเอ็ดปีนะคะ
ครับ
ซึ่งทีนี้จำนวนปูมาเนี่ยก็มากกว่าล้านตัวแล้วเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารพร้อมกับการเปิดโรงงานค่ะให้สื่อมวลชนเยี่ยมชมกระบวนการผลิตอาหารด้วยค่ะนายวิเศษวิสิตวินยูนะคะกรรมการผู้จัดการพร้อมด้วยบริพร้อมด้วยผู้บริหารและก็พนักงานของบริษัท
ครับ
ซีพีแรมจำกัดรวมไปถึงนายอำเภอชัยยาส่วนราชการและก็ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลพุนเรียงอำเภอชัยยาค่ะรวมกันปล่อยพันธุ์ลูกปูมานะจำนวนสองแสนตัวภายใต้โครงการปูมายั่งยืนคูทะเลไทยที่บริเวณเกาะแซดอำเภอชัยยาซึ่งเป็นลูกปูมาระยะยังครับนะคะที่ว่าเหมาะสำหรับการปล่อยลงสู่ทะเลรวมทั้งเกาะแซดนะคะเป็นพื้นที่ที่ว่าไม่มีคนอาศัยอยู่เหมาะอย่างยิ่งค่ะสำหรับการเจริญเติบโตโดยไม่ถูกรบกวนรวมไปถึงสภาพแวดล้อมที่เกาะแซดนะคะที่ว่าให้ลูกปูมาเนี่ยหลบภัยซ่อนตัวจากสัตว์อื่นๆทำให้มีโอกาสรอดสูงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ครับ ครับผมบริษัท ซีพีแรม นะครับได้รวมกับผู้เกี่ยวข้องนะครับตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะครับได้แก่ตั้งแต่ชาวประมงนะครับแล้วก็มีบริษัทที่ผลิตปูอย่างวิยาเครปโปรดักต์จำกัดนะครับแล้วก็ซึ่งเป็นผู้แปรรูปเนื้อปูนะครับบริษัท ซีพีแรม จำกัดนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตอาหารแล้วก็ประชาชนในฐานะผู้บริโภคนะครับปลายน้ำรวมไปถึงศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งเขตสามจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมารวมกันหลายฝ่ายเลยทีเดียวนะครับโดยการดำเนินการครั้งนี้เนี่ยก็ทำต่อเนื่องมาแล้วสิบเอ็ดปีนะครับปล่อยลูกปูรวมกันแล้วเนี่ยว่าล้านตัวนะครับมีการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้ปูมาอยู่คู่กับทะเลไทยต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะหลังจากที่ว่ามีการปล่อยลูกปูมาแล้วนะก็ได้รวมกันปลูกต้นโกงกางอีกสองร้อยต้นแล้วก็ยังเก็บหญ้าบนโกเซตกันแล้วนะคะนอกจากนี้ค่ะ ซีพีแรมยังเปิดบ้านพาเยี่ยมชมโรงงานสุราษฎร์ธานีซึ่งผลิตอาหารนะคะพร้อมรับประทานและก็เบเกอรี่ส่งให้กับเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะถึง
ครับ ครับผม
หนึ่งพันหกร้อย สาขาในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้การมีทีมวิจัยและพัฒนาค่ะพัฒนาเมนูพื้นถิ่นภาคใต้ออกจำหน่ายโดยไม่ไว้เป็น
ครับ
ยอดเคียงผัดไข่ไก่ผัดพริกแกงใต้และก็มีเรื่องมีมีเรื่องนะคะผัดไก่และก็มีการจ้างแรงงานในพื้นที่มากกว่าเจ็ดร้อยคนก็ส่งเสริมการประกอบอาชีพให้กับคนในท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับผมฮะนี่เป็นกิจกรรมดีๆที่บริษัทเอกชนเขารับผิดชอบต่อสังคมนะครับนะ